สำบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคน มื้อนี้อ้นสิมาป่นกบพี่น้อง ใส่หน่อไม้ส้มนะพี่น้องเด้อ ข้างหม้อขึ้นพี่น้อง ไฟกะแตก อันนี้สิเฮ็ดน้ำหวาน มันเหลือง แล้วกะมันแก้วนะพี่น้อง แล้วกะกับหมากอึเด้อพี่น้อง ป่นกันเนาะ นี่ก็คือหมากเผ็ดกับหอมแดงที่เฮาจี่แล้วเรียบร้อย เฮาก็มาตำพี่น้อง พี่น้อง เฮาก็เอากบใส่กับหน่อไม้ส้มพี่น้อง ตำ ตำ อันนี้ก็ขอโทษขออภัยนำผู้บ่กินกบเด้อพี่น้องเด้อ บางคนน่ะกินแต่เพิ่นก็สิลอกหนังเนาะพี่น้องเนาะ คืออ้นน่ะบ่ได้ลอกเด้อพี่น้องเด้อ ตำแบบนี้เลย ป่นแบบนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้อง อ้นก็ใส่ผักหอมลงพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำลงนะพี่น้องเนาะ ผักหอมลงแล้วเรียบร้อย น้ำก็ใส่แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ป่นกบใส่หน่อไม้ส้ม น้ำเฮาก็ใส่ส่ำนี้แหละพี่น้อง ซิมเบิ่งมันจางก็ใส่น้ำปลาเนาะ มันบ่นัวก็ใส่แป้งนัวพี่น้อง พอดีก็บ่ได้เติมหยัง โอเคพี่น้อง ป่นกบพี่น้อง อ้นย่านมันบ่อยากเผ็ดปานใด ก็เลยใส่หมากพริกป่นตื่มเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิทอดไข่ดาวนำแน่พี่น้อง แบ่งออกเด้อพี่น้องเด้อ อ้นก็แบ่งไว้ ตัวนี้ก็ใส่พริกป่นตื่ม ตัวนี้ก็บ่ได้ตื่มพี่น้อง บ่เผ็ดปานใด เผื่อน้องบอลนำพี่น้อง มีทอดไข่ดาวเสริมมานำพี่น้องเนาะ ป่นกบ ผักหนอกเฮาก็อยากซ้ำพี่น้องเอ้ย ซื้อมาแต่ดนแล้วเฮาบ่ได้กินจักเทื่อนะ มันเลยซ้ำ ซ้ำพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
มา มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ต้มมัน ต้มของเฮ็ดของหวาน สบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคน ข้าวนำกัน อันนี้ไข่ดาว แซ่บ เนาะ กินข้าว คุณตัวกันสั่นซักหนึ่งนอน
เอาสินอนบ่นอนครับ
สบายดีปะลุง
นี่มันเป็นสบายดี สบายดีเนาะพี่เนาะ
มันเปิดพัดลมมัน ด้วยฮอดต้นเนาะ
เดี๋ยวจะมากินน้ำก่อน
บ่ได้นะ นี่ละนี่จะมาเป็นอะไรละเอาไปเรียนเจ้าขอนอน
ตัวนี้เผ็ดเด้อ
เพชรเลยมัก
มีก็ได้
กบได้สามโตวานแหละนี่พอ สวรรค์
พอบอก
อืม อืม อืม
อันเตะ อันเตะ
ยังมีแต่กระดูกเนาะกบใหญ่ กินกบ
โอ้ย
มันเริ่มเมื่อกี้นะ นี่เรา
เขาบ่ได้อุ่น
เราต้องปิดนะ
เอาลูกเขาในแล้วคนเสร็จเป็นร้านนะเลยแล้ว
อืม ได้ไปแล้วปรับปรับกันได้ไปแล้ว เดี๋ยวในห้องฮอดพี่น้องเลย อัดเม็ดลูกบอลมาลบเขา ปรับไปข้างใน ต้มนอกไปเส้นนึงเนาะ กินแค่กระดูก กบใหญ่เนี่ย
หนอง แซ่บ
อืม
คือทางหักเนาะ
ผักที่มันทวันมาตัว ไม่เหรอ ไม่หรอก อืม
ซื้อพักอันนี้เราจะแถม
เออ
ที่เขาน้อยเขาจะอยู่ใส่
ในห้องเนาะเนอะ
ในห้องบ่
บ่อยู่จริง นอนบ่นอน เขาจะมาถึงผู้เดียวมัน บอกไปได้ มึงจะมาเฮ็ดวะ
เฮ็ดเนาะ เห็นบ่
เอาละ
พอเห็นแล้วนะ
ไปเอาให้เป็นเอาเขา เอาเขาสบายมันนั่นหนึ่ง
เนาะ
ตัวกินเหรอ
เอามือจับบ่ลูก เอาบ่วงจับบ่เอามือจับ
ตาโจกอีกแล้ว
ลมจ้ะ
ตัวหนึ่งเขาจับมันเป่าแล้ว เพาะเขามาตะวันโอ้ยไปจับกบว่ะ
หืม
พอตะวันก็อีเพาะว่ะ แต่ว่าไปจับกบแต่สิบ่ได้นะ
เหมาะ
อืม เอาแบบอันนั้นเนาะเอากระบดเป็นนั่นในน้ำเนี่ยเอาหมดไปหมดไปแล้วก็เอามือจับมันเลย พันยางเห็นแล้วมันเด่นคือก็อันพอเท่าว่าคือว่าอันนั้น ไอ้ที่ย่างไปแบบอันนะแล้วมันก็เห็นมันไปเลยกบอ่ะพอแต่เขาย่างไปถึงไปเขาหมดเอาใกล้ใกล้สิฮอดมันแล้วก็หมุดลงไปหลุม เอาแล้วก็โผล่เอาจับเลย
อืม อืม
แต่ตัวใหญ่อะตัวใหญ่กว่าหมูอะตัวอ่อน เอา มันอยู่ในน้ำผ้าแบบมันขึ้นมาหายใจอะนะ ไปไปไป
อยากให้ลูกกินหลาย
อะไร ได้แล้วกินได้
เอาเนาะ
ไปก่อนได้
แล้วเลยเจ้ากินนะ
เอ้าได้แล้ว ยากต่อไป
เป็นกล้องมาใหม่เลยเฮ้ย
เบิ่งนาทีฮะ เอาบอกให้เขาว่า8 นาที 40นะ ดู
ถ่ายแล้ว
ตายาวเลยบอก
มือถ่ายตอนนี้
แซ่บๆพี่น้อง มาโตกับเขาได้ก่อนพี่น้องลม
ลมขอ
แม่งบ่เคยปอกขึ้น บ่ได้ไปใช้บัดนี้ กันสิไปก็ให้เพิ่นไปผู้เดียวบัดนี้ ล่มเลย No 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 บ่ได้ไปใช้เลยอยู่แต่เฮือนเลยบัดนี้ อยู่แต่เฮือนอยู่แต่เฮือน โลบ่ต้องไปใช้เลย
ตักกินโลดลูก แม่ตำมันหมุนมันน่ะ แม่ตำมันหมุนใส่กับหน่อไม้น่ะ บ่ต้องเขี่ยหา เวลากินน่ะตักเอาโลดลูกเอ้ย โอเคพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้า สบายดีพี่น้อง